สงวนชัยนะครับ ต้องขอบคุณแบรนด์สงวนชัยด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณทางโตชิบ้านะครับนำสิ่งที่ดีสู่ชีวิตนะครับ ที่ทำให้แอมได้มาเจอกับทุกคนที่นี่นะครับ สำหรับ ด้านนอกนะครับ ด้านหน้ายังมีที่นั่งอยู่นะครับ ถ้าสนใจจะฟังผมร้องเพลงเชิญมาได้ด้านหน้าได้นะครับ ผมยังมีที่นั่งเหลืออยู่นะครับ แล้วคือว่าอย่าเพิ่งไปไหนแล้วกันนะครับ ช่วงนี้นะครับ อยู่กับผมแอม The Star ก่อนนะครับ ขอแนะนำตัวเป็นทางการครับผมแอม The Star ครับ ขอบคุณมากครับ โอ้โห สำหรับ พี่ๆนะครับที่อยู่ข้างในนะครับ เมื่อกี้สัญญาไว้แล้วว่าถ่ายรูปแล้วเนี่ยจะมาดูแอมร้องเพลงนะครับ ก็ตอนนี้ไม่มีการซื้อการขายนะครับ ออกมานั่งฟังแอมร้องเพลงก่อนได้นะครับ อ่ะมาพบกับเพลงต่อไปนะครับ จากผมนะครับ อยากจะรู้ว่า แถวนี้มีใครมีความรักบ้างครับ เอาไม่มีเลยเหรอครับ มีใช่ไหมครับ มีใช่ไหมครับ ทุกคนมีความรักนะครับ แต่ว่ามีบางคนนะครับ อาจจะ ไม่ค่อยกล้าเปิดเผย ความรักบางอย่าง อาจจะถูกซ่อนไว้หรือปิดบังไว้ ผมอยากจะร้องเพลงนี้นะครับผมเพื่อเป็นการแสดงให้เห็นว่าความรักเหล่านั้นยังมีอยู่ครับผมอาจจะเจ็บปวดเล็กน้อย แต่ว่ารับรองว่า ต้องถูกใจหลายๆคนแน่นอนครับ ชื่อเพลงว่าผิดไหมครับ ผิดไหม ที่ไม่ไปพบเธอ ไม่ต้องการพบเจอ ไม่ต้องการเจอหน้าใคร ผิดไหม ที่ไม่ยอมเข้าใจ ไม่อยากฟังเรื่องราวที่เธออยากอธิบาย ผิดนะ ที่เป็นคนรักจริง ที่เป็นคนฝังใจ รักแล้วอยากจะลบเลือน ผิดนะ ที่อ่อนแอเหลือเกิน เกินจะยอมรับรู้การลาจาก รับรู้ว่าเธออยากจากฉันไป ช่วยกันว่า ปล่อยฉันไว้คนเดียว ฉันยังจะทนไว้ ฝันได้ตามใจ มีเธอ ได้แสนนาน ถ้าฉันเจอความจริงฉันทนไม่ไหว ใจฉันทำใจยังไง ทั้งหัวใจมันรักเธอ ผิดไหม ที่ไม่เข้มแข็งพอที่จะเสียเธอ เสียให้คนอื่นเข้าไป ผิดไหม ที่ทำใจไม่ได้ ไม่อยากกันรับรู้การลาจาก รักเธอจะลำบากไปทั้งใจ เสียงดังๆมาเลย ปล่อยฉันไว้คนเดียวฉันยังจะทนไว้ ฝันได้ตามใจ มีเธอได้แสนนานถ้าฉันเจอความจริง ฉันทนไม่ไหว ใจฉันทำใจยังไง ทั้งหัวใจมันรักเธอ โบกไม้โบกมือตามไปได้นะครับ ถ้าฉันเจอความจริง ฉันทนไม่ไหว ใจฉันทำใจยังไง ทั้งหัวใจมันรักเธอ ใจฉันทำใจยังไง ทั้งหัวใจไม่ไหว รักเธอ